ยายจันคะ ขมิ้นเคยได้ยินคนพูดว่า เวลาเข้าไปในป่า ต้องไหว้ผีป่า ต้องขอเจ้าที่ แล้วก็ห้ามพูดลบหลู่ผีสางนางไม้ มันคืออะไรเหรอคะ
อืม ฟังให้ดีนะขมิ้น ยายจะเล่าเรื่องที่คนโบราณเขาเชื่อกัน ในความเชื่อของคนไทย ตั้งแต่โบรำโบราณแล้ว เขาเชื่อกันว่า ในธรรมชาติทุกสิ่ง มีวิญญาณสถิตอยู่ เรียกกันว่าผี หรือเจ้าที่เจ้าทาง เช่น เจ้าป่าคือผู้ดูแลป่าลึก เจ้าเขาคือผู้ดูแลภูเขา นางไม้คือวิญญาณที่สถิตในต้นไม้ใหญ่ รุกขเทวดา ก็คือเทพผู้ปกปักรักษาต้นไม้ บางที่ก็แยกไว้ต่างหากจากผี
อืม เหมือนป่ามีคนดูแลอยู่ตลอดเวลาเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วขมิ้น คนโบราณเขาใช้ป่าทำมาหากิน แต่เขาไม่เคยคิดที่จะเป็นเจ้าของป่า จะตัดไม้ก็ต้องบนบาน ขอขมา ใช้ดอกไม้ธูปเทียน หมากพลู จะเข้าป่าก็พูดว่า ลูกหลานขออาศัยทาง ไม่มารบกวน ไม่ลบหลู่เจ้าที่เจ้าทาง บางที่ก็มีพิธีบวชป่า คือการประกาศให้ผืนป่าเป็นเขตศักดิ์สิทธิ์ เชิญเจ้าป่าเจ้าเขามาสถิต เพื่อให้ป่ารอดพ้นจากการถูกทำลาย ในบางที่เขาก็ยังเชื่อว่า ถ้าคนลบหลู่ผีป่า อาจจะหลงทาง ถ้าเอาของในป่าไปโดยไม่ขอ อาจป่วยกระทันหัน หรือบางคนที่ฝ่าฝืน อาจเห็นภาพลวงตา เหมือนโดนนางไม้ปิดตา
โหขมิ้นเคยได้ยินว่ามีคนโดนผีหลอกให้เดินวนในป่า ไปไม่ถึงไหนสักที แบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว เขาเรียกว่า ผีบังตา หรือผีป่าปิดทาง ถ้าเจอแบบนั้น คนโบราณก็จะกลับเสื้อกลับกางเกง แล้วจุดธูปไหว้ ขอให้เปิดทางให้ เป็นการแสดงความเคารพ ถึงจะหาทางออกเจอ
ขมิ้นว่าคนสมัยก่อนเก่งจังเลยค่ะ รู้จักใช้ธรรมชาติ แต่ก็ให้เกียรติธรรมชาติด้วย
ใช่แล้ว ความเชื่อเรื่องผีสางนางไม้ ไม่ได้มีไว้ให้กลัวอย่างเดียว แต่มีไว้เตือนใจให้เราดำเนินชีวิตอย่างอ่อนน้อม ให้รู้จักขอก่อนเอา และขอบคุณก่อนจาก
ขมิ้นจะจำไว้ค่ะ ไหว้ต้นไม้ทุกต้นที่เข้าไปใกล้เลย
ดีแล้ว ธรรมชาติก็เหมือนญาติผู้ใหญ่ ถ้าเราเคารพ เขาก็เมตตา แต่ถ้าเราดื้อดึง เขาก็ให้บทเรียนกับเรา มีหนักบ้างมีเบาบ้าง ธรรมชาติมีชีวิต ผีสางนางไม้ คือจิตวิญญาณของผืนป่า เคารพในสิ่งที่มองไม่เห็น แล้วสิ่งดีๆ ก็จะตามมา แล้วถ้าอยากรู้ว่า ชาวนาอีสานเขาเคารพผีที่เฝ้าท้องนากันยังไง ผีตาแหก คือวิญญาณผู้งดงามที่คอยปกป้องต้นข้าว และเตือนใจคนให้อยู่กับธรรมชาติอย่างรู้คุณ แล้วจะรู้ว่า ผีบางตนไม่ได้มาเพื่อจากไป แต่มาเพื่ออยู่กับเราอย่างเงียบๆ